หากินลูกชิ้นปิ้ง
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
สูตรนี้มาจากไหน
สูตรนี่ต้องเป็นคุณแม่เลยครับ
สูตรคุณแม่ราตรีเลยค่ะ
คุณแม่ราตรีเลยครับ
เขาเรียกว่าแม่ค้า
นี่คุณลูกเนี่ย
คุณลูกครับคุณลูกจะเป็นคนคัดเลือกวัตถุดิบ
108 ตั้งฉายาว่าแม่ค้า 108
ต้องสอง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 เนี่ยต้องเนี่ยต้องเนี่ยต้องเนี่ย
โอเค
จะใกล้โทรศัพท์มันจะร้อน
<laughs> แม่ค้าบ่เซียนโทรศัพท์
อู้ใหม่แล้วนี่ใหม่แล้วนี่ว้าย
แล้ว มันมีลูกชิ้นอะไรล่ะ
มีหมูล้วน เนื้อล้วน เอ็นหมูเอ็นเนื้อครับ
ตกกันจะบาท
ขาย โต๊ะอันละ10 บาท
10 บาท
ซื้อ10ไม้แถม1ไม้
ที่แถมหนึ่ง
ใช่ครับผมโปรโม่ชั่นยาวๆเลย
ใช
ผักสดหยิบฟรี
ตามใจลูกค้าเลยค่ะ
เอาถุงกระสอบมาใส่ก็ได้
อันมีอะไรนะของ
<laughs>
มีโหระพาครับ ตอนนี้แพงมาก
ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำพริกของคุณแม่กันครับ
น้ำพริก
น้ำพริกคุณแม่ทำเอง
ทำเอง
แม่อยู่คนไหน
ครับ
เป็นคนอำเภอประทาย
บ้านอยู่ไหนบ้านไหน
ซึ่งมาเป็นคนโนนสูงใหม่ละ
เป็นคนโนนสูงแล้วตอนนี้
ไอ้มีนั่นสูง
เมื่อมาซื้อบ้าน
อันนี้พอแล้วครับ
กันโนนสูง <laughs> มาซื้อบ้านกันโนนสูงครับ
นี่ด้วย เป็นคนโนนสูงเต็มตัวแล้วค่ะตอนนี้
อร่อยเลย
เต็มตัว
อันนี้เราไปจากโคราชเนี่ยที่ทำเอง
ใช่ครับอยู่กับโรงงานเลยครับ
อันนี้เป็นดิวโรงงานเลยค่ะ
เราอยู่โรงงานเพราะว่าเรา
จะบอกว่าเพิ่งขายได้8 วันนะคะ
ใช่อาทิตย์ละ
8 วัน
ตก 200 โลเรายังอยู่เราไม่ได้
ใช่ ขายได้ 8 วัน
ทุกวันหนึ่งประมาณโลขายได้ประมาณจะไม่
ขายได้ เอาเป็นว่าเสียบวันละ20 กิโลขั้นต่ำครับ
เกี่ยว20 กิโล
ใช่ต่อวัน
ใช่
เนี่ย
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ต่อวันนะครับ
อร่อยพอดี
คนจะเยอะช่วง8 โมง7 โมง8 โมง
ขายตลาดมันสูงตลาดสันเจ้าขายชั่วโมงขาย
เริ่มต้นตี 5 ครับ
ตี 5
ถึง 11 โมงเช้าทุกวัน
11 โมงแต่วันอาทิตย์ถึงเที่ยง
ที่ 5 ถึง 7 โมงเช้า
ใช่ครับหยุดวันจันทร์วันเดียว
แต่วันอาทิตย์ถึงเที่ยง แต่วันอาทิตย์จะนานหน่อยถึงเที่ยง
วันอาทิตย์ถึงเที่ยง
ขายถึงเที่ยงใช่
ใช่ครับ
นอกนั้นก็ถึงเช้าช่วงเช้า
ค่ะ
ช่วงเช้าถึง 11 โมงครับ
เปิดตี 5เหมือนกัน
ถึงชั่วโมง
ถึง11 โมง
ก็พอแต่ตอนเย็นไม่ขาย
วันปกติ ไม่ขายค่ะ
ตอนเย็นไม่ได้ขายไม่ไหวครับ
เพราะว่าเราต้องไปเตรียมเสียบอย่างเดียวแล้วก็น้ำจิ้มทำวันต่อวัน
เสียบลูกชิ้นต่อ
น้ำจิ้มจะไม่
อันนี้น้ำจิ้มเป็นไงรู้สึกมันคือดิ
เผ็ดไหมครับ
<laughs>
กลาง
กลางๆโอ้ยโอเคแต่พอค่าแสบท้องเดี๋ยวกินเนี่ย
คือน้ำจิ้มจะทำวันต่อวันเลยเราจะ
ในน้ำจิ้มนี่เนี่ย
ใช่ครับเปิดหม้อดูได้
ใช่ค่ะร้อนนะคะ
อันนี้คือเป็นหม้อดินเพราะว่าเราจะอุ่นตลอดเวลาครับ
หม้อดิน
เนี่ย
ใช่ครับอุ่นทานตลอดเวลาครับจะ
หม้อดินนะคะ
เนี่ย
ร้อน
ขอท่า
เพื่อที่ให้น้ำจิ้มไม่เสีย
ยกนิ้วให้แน่ยกนิ้วให้แน่
แซ่บ
โอ้ยขอบคุณครับ ครับ
โฆษณาเจ้า
<laughs> อ่า
ฝากเนี่ยด้วยครับร้านลูกชิ้นปิ้งของแท้โนนสูงของแท้ของแท้ลิ้นบ่ออกของแท้โนนสูงครับผมเปิดตั้งแต่ตี
ของแท้ของแท้ <laughs>
5ถึง 11 โมงเช้าทะหน้าทางขึ้น CJ มโนนสูงนะครับ พ่อค้าจะพยายามขึ้นของให้ทันเด้อ
หยุดวันจันทร์บอกลูกค้า
หยุดวันจันทร์1วันครับทุกอาทิตย์หยุดวันจันทร์1 วันนะครับ
ลูกชิ้นปิ้งจ้าลูกชิ้นนุ่มๆนะคะอยู่ถึงเย็นไม่
ฝากด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ชื่ออะไรเจ้า
แข็งนะจ๊ะ
อ๋อผมชื่อฟุกครับฟอฟันฟุก
ฟลุกฟลุก
ฟุก
ฟุก
คุณแม่
มันว่าซัดมันติดเขียว <laughs> คุณแม่ราตรีครับ
คุณแม่ชื่อราตรี
แล้วดูหน้าแม่ด้วย
เจ้าของผลิตภัณฑ์แม่ค้า108
108ขายมาเหมือนตัวแนว
ขายมาเป็น10 อย่างแล้วค่ะ
บ่ ลงโตเราไป
ลงโตแล้วค่ะตอนนี้ลงโตแล้ว
ลงโตเลยครับ นานสิมาอยู่หมองนี้เลยครับ
บ่ อันนี้ก็เลยมากินของแซ่บครับ
ครับ
โอ้
ลูกชิ้นปิ้งไหมจ๊ะ
เริ่มเพชรแล้วล่ะ
เห็นแล้วมันว่า
ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ตลาดน้ำสูงบ้านเองครับครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีไม่ตั้งใจครับสวัสดีครับ